ที่นี่ก็คือเมืองโบราณกวนตู้นะครับ ที่คุนหมิง นะครับเดี๋ยวเที่ยวดูเมืองโบราณกันนิดหนึ่ง ที่นี่ก็คือเจดีย์โบราณ ที่เมืองโบราณกวนตู้นะครับ ที่คุนหมิง ที่นี่รัฐบาลจีนได้ปรับปรุงภูมิทัศน์และก็สร้างเป็นเมือง เป็นการจำลองเมืองเก่าขึ้นมาก็เรียกว่าเมืองโบราณกวนตู้ ข้างในเมืองโบราณก็จะมีร้านของฝากของขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็น จะรับเป็นเมืองคนเดินอีกเมืองหนึ่ง
在云南大理啊。
นะครับถ้าว่ามาเที่ยวคุนหมิงหากมีเวลานะครับ ก็มาเที่ยวเมืองนี้ได้นะครับ เมืองโบราณกวนตู้ นะครับนี่ก็คือวัดเส้าหลิน เป็นวัดที่จำลองนะครับ จริงๆแล้วก็ในสมัยก่อนที่นี่ก็เป็น ชื่อวัดกวนตู้บ้างวัดเส้าหลินบ้างก็มีการเปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งหลายครานะครับ แล้วตอนหลังก็ได้มาตั้งชื่อเป็นวัดเส้าหลินก็คือสาขาที่หนึ่ง นะสาขาที่หนึ่ง